มาหลอดจะปกป้องเธอเองจ้า สวัสดีจ้าน้องเซลฟิสเอาไว้โอ้ยเซลฟิสเอาแดงไปแล้วเธอ ไม่ เอาไปเอลสูหน่อยโอ้ยเจ็บไหมเอลสูจ้าเจ็บนะเจ้า มาเร็วหน่อยจ้าคุณแฟนโอ้แรงเกินโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เอลสูแม่นจัดไอสูแม่นจัดโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงนะเว้ยอย่าดึงนะเว้ยปาดเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฟิกปาดจ้าฟิกปาด พี่แขนน่ะ ผมไม่ได้แขนครับผม เอ้าเอสู อย่าทำผมเอโซโอ้โหเอสุก็แม่นไปไหนวะ ดึงกับจ้าแก๊กจ๋าดึงใช่ไหมจ้าแก๊ก เออตึงตูแล้ว เอ้ยเอ้ยตึงตึงจะตึงตึงไม่ แก๊ก3คิว ปาโทแก๊ก3คิว มีการมาอวดคิวกันด้วยนะรุ่นนี้ โอ้ชิบหายแล้ว เอายังดึงโดนอีกนะ ย่าช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ใส่มันเลย เธอใส่มันเธอ ผมลืมเอาล้างมา ปาด ได้หมดได้หมดจ้ะได้หมดจ้ะตึงไหมตึงไหมอะน้องยังรอดอยู่ <laughs> โดนจ้าย่ำกระหม่อม โดนจ้ากระหม่อมจ้าตายตายให้หมดจ้า ไปเลยจ้า
น่ากลัวมาก
ไปเลยจ้า
เหมือนผีอ่ะมาแต่อะไรก็ไม่รู้
ตายไปเลยจ้าไปเลยไปไหนจ้า ไปเลยไปไหนจ้า
ไปไป
ไปเลยไปไหนจ้า ผมหิวผมหิวเกินไปทุกคนผมหิวเกินไปทุกคนผมหิวเกินไปแล้ว โดนสักหน้า โอ้จะดึงผมอ่ะ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยเอ้ยปาดปาดตัวเลือด ยังไม่ตาย เลือดเลือด <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผมมันตึงเกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขา แล้วเขามันเล็งเขาแต่เธอมันเล็งเขาจริง
โดดเธอใส่มันเธอใส่มันเลย แต่ไม่เยอะกว่าอย่าไปกลัวมันดิเอาเวเลสก่อนนะ สวยร้านสวยมากผมร้านสวยไหมล่ะจ๊ะ โอ้ยเอ้ย ใส่ซีซีเยอะจังวะเฮ้ย โอ้ปาดหน่อยจ้าตายให้แล้ว ตายไปซะตายไปให้หมดซะ เอาเลยเปิดได้เปิดจ้าเปิดได้เปิด ใส่มาเลยใส่มาเลย ปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มปุ้ม มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้จ้ามาดิจ้าโอ้ยเอลโซเออ โอ้ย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  ไปแล้วจ้า เดี๋ยวนะจ้ามันเอามันเอามัน โอ้ขอจะตามเธอช่วยด้วย อย่า